เอยโยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า King Legacy อีกแล้วนี่เองนะ ซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะมาดูสปอยอัปเดต 8 กันนะครับท่านผู้ชมแม่โอ้โหไม่ได้เห็นตั้งนานตั้ง 6 เดือนเลยนะ ซึ่งก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์ก็ยังดีนะครับในคลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่ถึง 50 ไลค์ก็พอขอบคุณมากนะครับทุกคนมาซึ่งเราต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือ Sneak Peek น่าจะเป็นล่าสุดนะครับ ไม่ใช่ล่าสุดดิ น่าจะเป็นเก่าสุดนะครับ ที่เราได้ดูกันนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับผมนี่นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือคาเนกิหรือเปล่านะครับ จากโตเกียว <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ มันน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นพลังของคาเคนหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเนี้ยผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร แต่มันมีอีโมจิที่เป็น squid อยู่นะครับ เป็นปลาหมึกอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าเกี่ยวกับคาเคนหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ แต่ว่าเราจะข้ามไปก่อนละกันนะครับ เรามาดูข้างล่างดีกว่านะครับ นี่ข้างล่างนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ จากพี่เบคนะครับผมไดโนเสาร์ของเรานะครับ พี่เบค โอ้โห นี่นะฮะ โอเค นี่นะครับ sneak peek ล่าสุดนะครับ จากเมื่อวานเลยนะครับ ไม่ได้โพสต์มาหลายเดือนนะครับ โอเค ซึ่งเป็นผลปีศาจน่าจะเป็นผลปีศาจใหม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าในเกม King Legacy เนี่ยไม่เคยมีผลนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งผลนี้ผมคิดว่าน่าเป็นผล sound นะครับ หรือผลเมโลดี้นะครับ เป็นผลเสียงเพลงนั่นแหละนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นผลปีศาจใหม่นั่นเองนะครับสำหรับผลนี้นะครับผม ซึ่งก็ถ้าดูเนี่ยมันก็จะเป็นเมโลดี้เป็นเสียงเพลงแน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเฟี้ยวอยู่พอสมควรนะครับสำหรับผลนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเข้ามาในเกมจะอยู่ในระดับไหนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่สูงถึงข้างๆกลางนะครับ ไม่น่าจะต่ำมากอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นหน้าตาของผล sound นะครับ หรือว่าผลเมโลดี้นี่เองนะหรือว่าผลเสียงเพลงนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill นะฮะ โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับผม React 2,000 นะครับ Reaction นะครับ ก็คือให้เรากดไอ Reaction เนี่ยถึง 2,000 ที่เขาจะ spoil ต่อนี่เองนะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น Sneak Peek ที่ โอ้โห อะไรอีกเนี่ย เป็นการบินนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนปีกนะครับ เป็นปีกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เล่น King Legacy นานนะ ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะน่าจะเป็นเผ่าหรือเปล่านะ ซึ่งก็จะเป็นรูปตัวพี่เบคนะครับ แล้วก็จะบินอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะมีปีกด้วยนะครับ อาจจะเป็นเผ่า demon หรือเปล่าอันนี้ <laughs> เดามั่วจัดเลยนะครับ เพราะว่ามีเขาแล้วก็มีปีกด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันอันนี้ โอเคครับ ส่วนนี้นะครับเป็น Sneak Peek นะครับ อันที่ 3 นี่นะครับ ซึ่งจะเป็นเผ่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเผ่ามิงนะสำหรับอันนี้นะครับ น่าใช่นะครับ นี่สามารถวิ่งบนน้ำได้ครับ วิ่งบนน้ำได้ oh my god ซึ่งก็น่าจะเป็นท่า ability นะครับในการกดแล้วก็สามารถที่จะวิ่งเร็วได้นะอันนี้ผมคิดว่านะท่านผู้ชมก็วิ่งบนน้ำได้แล้วนะสำหรับเผ่ามิงนะครับ คิดว่านะครับ น่าเป็นเผ่ามิงนั่นแหละนะครับ น่าจะใช่เลย แล้วก็นี่ครับอันต่อไปครับ เขาบอกว่าฉันสัญญาแล้วว่าอัปเดตนี้จะมาแบบเร็วแบบเร็วที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคืออัปเดตนี้จะมาในเร็วนี้นะครับเขาสัญญาไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น sneak peek เรามาดูกันนะครับผมโอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย มีเขียนว่า PO Dupe ด้วยว่า What นี่คืออะไร โอเค เหมือนจะเป็นธงนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนดาบ ซึ่งเหมือนจะเป็นธงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ skill นะครับ ของธงที่เป็นสีสันอะไรพวกนี้นะครับ แถมมีหลอดข้างบนด้วยครับคืออะไรวะเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะเขาบอกว่า next one นะครับ นี่ KL Phoenix Foot ว่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ผลฟีนิกซ์เรา โอ้โห แต่มันหน้าจออะไรวะเนี่ย หน้าจอเราเพียบอะไรเลยไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าเป็นผลฟีนิกซ์นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการปรับใหม่หรือเป็นการทำตื่นหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทียบในเกมก่อนละกัน โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตื่นหรือเปล่านะครับ เนื่องจาก skill เนี่ยชื่อมันแตกต่างกันมากเลยนะครับ skill Z เนี่ยจะเป็น Heavy Smash นะ ส่วนในรูปนะครับจะเป็น Ember Piercer นะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะเป็นฟีนิกซ์นะครับ หรือว่าเป็นผลฟีนิกซ์ V2 นี่เองนะ ไม่น่าจะเป็นการ rework หรือว่าทำ skill ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าทำใหม่อะไรเลยอย่างเงี้ย น่าจะเป็น V2 มากกว่านะ แต่เหมือนโมเดลนะครับ ตรงนกเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เหมือนขามันจะยาวขึ้นหรือเปล่า เหมือนตัวนกมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นขานี้มันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วมันจะสั้นกว่านะครับ ผมคิดว่านะ ซึ่งนี่ก็ต้องรอดูแล้วครับว่ามันเป็นผลฟีนิกซ์ตื่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นผลฟีนิกซ์ที่ทำใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันสำหรับอันนี้ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้เลยนะครับ Here one extra sneak peek นะครับ นี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้ย dungeon นะครับ อันนี้คือ dungeon นะครับ แล้วก็มีรูปผลฟีนิกซ์ด้วย ทำไมเขาแปะไว้ตรงนี้ คือ dungeon นะครับ ตอนนี้ King Legacy มี dungeon แล้วเหรอเนี่ย เป็นเหมือนเป็นฟลอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือชั้น 5 นะครับ เอ้ย เหมือนจะเป็นแบบเป็น tower หรือเปล่า แบบให้ลงตั้งแต่ชั้น 1จนถึงชั้นที่ 20 อะไรมานี้นะครับ ซึ่งน่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ มันคือ dungeon Forgotten Prison นะครับ เหมือนจะเป็น คุกนะครับผม dungeon นะครับ อยู่ในโหมด Easy นะครับ อยู่ในชั้นที่ 5 นะครับ แปลว่าน่าจะมีชั้นมากกว่านี้ด้วยนะ ซึ่งก็น่าจะเป็น dungeon ที่เราลงนั่นเองนะครับ แต่ว่าน่าจะมีให้เลือกแบบหลาย ๆ ชั้นอยู่นะครับ น่าจะมีชั้นให้เลือกอยู่นะครับ เยอะมากเลยนะ น่าต้องไต่ตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้นที่ 20 อะไรมานี้นะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับ dungeon คุกอันนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่านะครับ sneak peek ต่อไปนะครับ จะเป็นรูปภาพรูปแรกนะครับ ที่เกี่ยวกับ One of the Three นะครับ มันเป็น Fighting Style อันใหม่นี่เองนะครับในอัปเดตหน้า เฮ้ย โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Sneak Peek นะครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ มันคืออะไรนี่เองนะ กดไปดูดีว่า ชึบ เดี๋ยวผมขอเริ่มดูใหม่ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นหน้า passive นะครับ แล้วก็มีอันนี้เนี่ยเป็น passive ใหม่หรือเปล่า เป็น Darken Fang Paradox นะครับ โอเค ซึ่งเราไปค่อยค่อยไปดูกันแล้วกัน ส่วนนี้เป็นหน้า up stat แน่นอนนะครับ นี่โห มีเยอะแยะไปหมด แล้วก็นี้เป็นหน้า Player นะครับ Player Statistics อะไรเนี่ยนะครับ เออ เหมือนเป็นหน้าโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นหน้า Passive นะครับ แล้วก็นี้เป็น ที่ใส่ยศนี่เองนะครับ โอเค ซึ่งก็จะมารวมตรงนี้กันหมดแล้วนี่เองนะ ซึ่งก็ถือว่าดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้า passive นะครับ Draken Fang Paradox นี้นะครับ มันช่วยอะไรนั่นเองนะ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ แปลง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือลดความเสียหายลงนะครับ จากไอ้เจ้า Draken Fang นั่นเองนะ ก็คือถ้าเราโดนศัตรูนะครับที่ใช้ดาบอันนี้หรือเปล่านะครับ ที่ผมเข้าใจนะน่าใช้ดาบอันนี้นะครับไอ้เจ้าเนี้ย Draken Fang เนี่ยนะครับถ้าเราเจอศัตรูที่ใช้ดาบนี้นะครับ แล้วเรามีไอ้เจ้า passive Paradox เนี่ยนะครับ มันจะลดความเสียหายนะครับ จากไอ้เจ้าดาบ Draken Fang นี่เองนะครับ ลง 90%นี่เองนะ ซึ่งก็น่าจะมานี้นะครับสำหรับ passive ที่มีชื่อว่า Paradox นี่เองนะครับโอเคซึ่งขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับไอ้เจ้า passive Paradox นะครับก็คือ passive นี้นะครับจะสามารถสุ่มได้นะครับ จากทุกอาวุธเลยนี่เองนะครับแล้วก็จากผลปีศาจได้ด้วยนี่เองนะ ก็คือถ้าเราสุ่มไปเจอ Paradox นะครับสำหรับไอ้เจ้าอาวุธชิ้นไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นผลปีศาจของอันไหนก็ตามนะครับ มันจะลด damage นะครับลง 90%นี่เองนะ ถ้าเป็นอย่างในรูปนะครับก็คือจะลดจากดาบ Draken Fang นี่เองนะครับ ก็คือถ้าเราโดนดาบ Draken Fang ตีนะครับจะลด damage จากคนที่ใช้นะครับลง 90%นี่เองนะ ก็คือเราจะรับ damage ได้น้อยลงตั้ง 90%เลยนี่เองนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับเป็น sneak peek ล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมเพิ่งอัดคลิปนี้เลยนั่นเองนะ เออ ซึ่งเรามาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย Oh my god อันนี้มันคือ skill อะไรครับเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่านะครับ มันจะเป็นหมัดที่มีชื่อว่า One of Three นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น Fighting Style อันใหม่นะครับ แต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันใช่หมัดหรือเปล่านะครับ มันเป็นหมัดไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นผลปีศาจวะเนี่ย มันคืออะไรคะเนี่ยเอ้ย แต่มันมีมังกรด้วยครับ นี่ไง หุยหมัดมะเนี่ย หมัดมังกร One of Three เออสีเขียว ใช่ไหมเนี่ย ซึ่งนี้เป็นรูปนะครับ เป็น skill นะครับ สีเขียวๆนะครับ แล้วก็จะมีมังกรออกมาด้วยนะครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับ คืออันนี้นั่นเองนะ นี่นะครับ เป็นมังกรเหมือนกันเหรอทุกคน เป็นมังกรแบบอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็น skill เหมือนวงกลมเหมือนเป็นทอร์นาโดอะไรพวกนี้ปะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นหมัดหรือเปล่านะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า Sneak Peek อันต่อไปนะครับ จะเป็นรูปแรกนะครับของ One of the Three นะครับ เป็น New Fighting Style นะครับ ซึ่ง คืออันนี้เหรอ <laughs> คืออันนี้เหรอ อันนี้คือหมัดใหม่หรือเปล่า One of Three หรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหมัดใหม่หรือเปล่านะครับ ที่เขาบอกมารูปต่อไป ก็น่าจะใช่แหละนะครับ ทุกคนคิดว่านะ แล้วก็บอกมาด้วยนะครับ พี่เบคได้บอกมาด้วยว่าบูม 8,000 reaction นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดู Sneak Peek อันต่อไปนะครับ ที่เราจะ drop ลงให้ดูนั่นเองนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้กดไฟถึง 8,000 แล้วก็กดอีโมจินี่อันนี้นะครับไปถึง 10,000ผมกดก่อนแล้วกัน กดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถึงเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูต่อแล้วกันท่านผู้ชม ซึ่งบอกว่าอันต่อไปจะ unlock เป็น Legendary Sneak Peek เลยเหรอ อุ้ย น่าสนใจ นี่แค่วันเดียว 2 วันพี่แกปล่อย Sneak Peek มา 8 อันแล้วนะครับ เอ้ย 9 อันแล้วนะครับ มีทั้งหมด 16 อันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เห็น sneak peek กันแบบอิ่มจุใจกันนะครับ ว่าอัปเดตเนี่ยมันน่าจะใกล้มาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้พี่เบคนะครับ หรือว่าไดโนเสาร์หรือว่าไดโนของเรานะครับ ก็คือแบบกำลัง cook แบบขั้นสุดนะครับ คือตอนนี้ King Legacy นี่คือผมว่าอัปเดตนี้น่าเล่นแน่นอนคือแบบมาจัดเลยนะครับ แบบ cook แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ sneak peek หน้านะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอน่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับ ถ้ารีบลงให้ไวที่สุดนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you ครับ